ไปตกปลากันทุกคน นะ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับทีมงานกระชังแตกแดกไม่เลิกครับ วันนี้เราก็มาที่หมายลับของเราเหมือนเดิมนะเบส เราก็วันนี้เราจะมาตกปลานิลแล้วเราก็มาตีปลากายกัน มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันหรือเปล่า เรามาถึงนี่กันก็แปดโมงแล้วนะทริปนี้เราจะอยู่กันแค่เท่าไหร่นะเบส ถึงกี่โมงดี สัก บ่ายสองเราก็จะกลับบ้านกันเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวตีบงตีเบ็ดกลางเต็นท์กันก่อนเบส แล้วเราก็ ไปดูว่าเราจะได้ปลานิลมากน้อยแค่ไหนโอเคครับทุกคน ปลาอะไรเซียนเบส
หือ
ปลาอะไร
ไม่รู้อะ
<laughs>
อืม ปลาอะไรเนี่ย ฝากด้วยครับกับลำบงกระชังแตกแดกไม่เลิก
มามาดูกันไอ้เบสปลาอะไร กูว่านะ ปลาตะเพียนแน่เลยเนี่ย <laughs> วิ่งมาอีท่านี้นะเบส นี่นะครับทุกคน ปลานิลไซส์งามนะครับผม วันนี้ต้องบุกปลานิลให้ได้เยอะๆไอ้เบสโอเคไปลำบมกระชังแตกแดกไม่เลิก ตีกลางสายฝนตีกลางสายฝน <laughs> ไอ้เบสตีกลางสายฝนเลย
ช้า
ช้าไปอะ ไม่อยู่ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้ว อีกแล้วครับท่าน เข้าต่ออีกแล้วเบสนะ เข้าต่ออีกแล้วครับท่าน ปวดใจยิ่งนัก คนรักเกิดเลยอันนี้มันล่วงอยู่แล้วหรือเปล่าไงเบส อีกแล้วไอ้เบส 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 เขาต่ออีกแล้วไอ้เบส จะปวดไหม ชูชีพไม่ได้มา ยังอยู่
พันคันนู้นมา
ผ่านนี้มา
ฝนก็ตก
ฮะ
ฝนก็ตก อยู่ไหมป่ะ
ป่าไม่รู้
อยู่เหรอ
มันพันกันมาอยู่อ่ะ มีปลาไม่รู้นะครับทุกคน เรียบร้อยครับ ขาดครับทุกคน อดแดกครับทุกคน ขาดแต่เวท ขาด ไปตามล่ามันให้ได้เบสไม่ยอมไม่ยอมโอเค มาดูไอ้เบสปลาอะไรเอ่ย เสียดายอ่ะปลากายหลุดบ่อยจัดเลยเข้าต่อตลอดเลยเบส นี่นะครับทุกคนปลานิลไซส์งามๆนะครับกับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิก <laughs> เจี๊ยบเลยเพชร โอ้ย ปลาเธอ นี่นะครับทุกคนปลาตะเพียนไซส์งามนะครับผมนี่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  ปลานะปลาโอเคนะ <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิก สวยงามเบส ยังไงเซียนเบสปลาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลยใช่ไหมโอ้ยปลานิลว่ะปลานิล โอ้ เรียบร้อย
ไอ้ยะ
เบาเบาเบาหน่อยเบาหน่อย
กระทืบลงมาด้วยกันนะ
เออกระเทิบลงมาด้วยกันนะ นั่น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  มึงมึงให้มึงให้คนข้างๆเขาดูดิว่าตกปลานิลเป็นไงเบส เบสมึงให้คนข้างๆดูนะนั่งเศร้าอยู่คนเดียวนะ <laughs> ไอ้เบสมึงมึงโชว์เขาดูดิว่าปลานิลเป็นไงหน้าตา เนี่ย <laughs> ไอ้เบส ลมมา ลมมาอีกแล้ว
แรง
เมื่อกี้อะไรฝน
ฝน
อันนี้อะไร
ลม
แหม น่ากลับบ้านเหลือเกิน
ไปเก็บของกลับเลย
ไงเบส ลมแรงไม่ไหว ตอนแรก <laughs> คลิปเราจะจบกันกี่โมงอะ บ่ายสอง ตอนนี้เที่ยงละ กูเก็บเบ็ดแล้ว นี่ปลากาย ติดปลากายไว้ปลากายดึงไปสองสามทีไม่ได้ตัวสักตัว เอาแตก แต่ว่าปลาบู่ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะ ได้ตัวมาสี่ตัวกันปลาบู่ จะหยิบกล้องหยิบเกิ้ง มาลมก็แรงตั้งกล้องอะไรไม่ได้เป็นอย่างนี้พี่ไม่รู้เป็นอะไรฝนตกลมแรง <laughs> ไม่รู้ว่า พี่ๆนะนะนักตกปลาทุกคนเป็นอย่างนี้กันบ้างหรือเปล่าฮะ อยากจะถามจริงๆเลย อยู่ไหนอยู่อยู่ไหนมาได้นะเบนนะ พอเวลา เวลาปลาเข้าปุ๊บลาลมมาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ <laughs> จริงๆเลย ไปเบสเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันก่อน โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็ เป็นเวลาปิดทริปแล้วตอนแรกเราจะกลับกัน บ่ายสองไม่เอาละเที่ยงกลับแล้วโอ้โหทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดทั้งอะไรมั่งอะ ปลา ไม่กิน <laughs> แต่ทริปนี้เราก็ยังประสบความสำเร็จอยู่นะปลากายไม่ได้สักตัวเพราะว่ากินหลุดกินหลุดติดต่อแต่ว่าเราได้ปลาบู่มาสี่ตัวแต่ไม่มีช็อตให้ท่านผู้ชมดูหรอกว่าถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง ก็ปลานิล เรามาดูปลานิล ของเราวันนี้ว่า ได้กี่ตัว ก็จะมีปลายี่สกอีกตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนกัน ดึงดึงมาอย่างเดี๋ยวฝนตกปลาจะผ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปดูปลากัน เจี๊ยบ ดูนะครับทุกคน <laughs> ยังไงยังไงเบส นี่นี่เบสเบส ให้ทุกคนดูดิว่า หมายลับเราเป็นไง โอ้โหดึงไม่มา นี่นี่นี่ปลานินปลานิน นี่ ยี่สกน้อยนะครับ ไซส์นี้ แหม แล้วก็ ปลาบู ปลาบูปลาบูเบส แต่ที่สำคัญเลย ปลานินเราที่เราต้องการนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์สวยเลยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยกับทีมงานกระชังแตกแดกไม่เลิกนะครับทริปนี้เรากลับแล้วไม่ไหวแล้ว ให้นาๆเขาตกปลากันต่อไปส่วนเรา ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วโอเคเบสไป